สวัสดีนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นคำนวณนะครับ เลขท้ายสองตัวนะครับ หลักสิบหลักหน่วยนะครับ ก็เป็นชุดที่สามนะครับ ก็มีทั้งหมดสามชุดนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ สามรอบเหมือนเดิมนะครับ รอบที่หนึ่งนะครับ ใช้หลักพันครับผม บวกด้วยหลักหน่วยล่าง บวกด้วยหลักร้อยนะครับ ครั้งที่สอง บวกด้วยหลักสิบ ครั้งที่สาม หลักพันนะครับ ก็คือเจ็ด บวกด้วยหลักหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างก็คือเก้า บวกด้วยหลักร้อยครับ ครั้งที่สอง ได้เจ็ดนะครับ บวกด้วยหลักสิบ ครั้งที่สาม ก็คือหนึ่งผลลัพธ์ครับ ได้ยี่สิบสี่นะครับ ตัวท้ายมาก็คือสี่ สูตรของสี่ครับ ครั้งที่หนึ่งชุดที่สามนะครับ ก็จะได้ สี่ หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม ต่อมาก็ครั้งที่สองนะครับ รอบที่สอง ใช้หลักสิบ บนนะครับ บวกด้วยสิบบนอีกหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยครับ ใช้หลักหน่วยครั้งที่สอง แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยอีก ครั้งที่สองเหมือนเดิมนะครับ สิบบนครับ สิบบนก็คือเก้า บวกด้วยสิบบนก็เก้าเหมือนเดิมนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยครับ ครั้งที่สองได้เจ็ด บวกหน่วยครั้งที่สองก็เจ็ดเหมือนเดิมนะครับ ผลลัพธ์ครับได้เท่ากับสามสิบสอง ก็ดึงสองมานะครับ เลขท้าย สูตรของครั้งที่สอง ชุดที่สามนะครับ ก็จะเป็น สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ สองรอบแล้วนะครับ ต่อไปก็รอบที่สาม รอบที่สามใช้ สิบบนครับ บวกด้วยหลักร้อย ครั้งที่สอง แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยครับ ครั้งที่สองเหมือนเดิม ปิดท้ายด้วยหลักร้อยนะครับ ครั้งที่สี่ สิบบนนะครับ สิบบนก็คือเก้า บวกด้วยหลักร้อยนะครับ ครั้งที่สอง ก็คือเจ็ด บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่สองก็เจ็ดเหมือนเดิม บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่สี่ก็คือห้านะครับ ผลบวกรวมกันนะครับ ได้เท่ากับ ยี่สิบแปด ดึงเลขท้ายมานะครับก็คือแปด ผลของแปดนะครับรอบที่สามชุดที่สามนะครับก็จะเป็น แปด เก้า ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด ทำครบสามรอบแล้วนะครับเราก็มาทำการ ชนชุดคัดเลขนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับได้สี่ หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม ครั้งที่สองนะครับได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ ครั้งที่สามนะครับ แปด เก้า ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด ชนเลขนะครับ เลขแรกครับ สี่ สี่ไม่มาครับ หก หกก็ไม่มานะครับ เจ็ด เจ็ดได้นะครับ หนึ่งครับ หนึ่งไม่มา สองไม่มาครับ สามไม่มานะครับ สูตร อา หลักสิบนะครับ มาตัวเดียวนะครับผม สูตรนี้ก็คือเจ็ดนะครับ มาต่อกันที่หลักหน่วยนะครับ รอบแรกนะครับ รอบที่หนึ่งนะครับ ใช้หลักแสน บวกด้วยหลักสิบครับผม ครั้งที่หนึ่ง บวกด้วยหลักร้อย ครั้งที่สอง บวกด้วยหลักหน่วย ครั้งที่สองนะครับ หลักแสนครับ คือแปด บวกด้วยหลักสิบครับ ครั้งที่หนึ่ง ก็คือเก้านะครับ บวกด้วยหลักร้อย ครั้งที่สองได้เจ็ด บวกด้วยหลักหน่วย ครั้งที่สองก็ได้เจ็ดนะครับ ผลบวกรวมกันได้สามสิบเอ็ดนะครับ ดึงหนึ่งมาเป็นตัวท้ายนะครับ สูตรของหนึ่งรอบแรกชุดที่สามนะครับ เท่ากับ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า ต่อมาก็รอบที่สองนะครับ ใช้หลักหมื่น บวกด้วยหน่วยบนนะครับ บวกด้วยหน่วยล่าง บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สี่ หลักหมื่นนะครับ ก็คือสาม บวกด้วยหลักหน่วยบนนะครับ ก็ได้สามนะครับ บวกหน่วยล่าง เก้า บวกหลักหน่วยครั้งที่สี่ได้ห้า ผลบวกรวมกันนะครับได้ยี่สิบ ดึงศูนย์มาครับ สูตรของศูนย์รอบที่สองชุดที่สามนะครับเท่ากับสอง สี่ ห้า หก แปด เก้า ต่อมาก็รอบที่สามนะครับ รอบที่สามใช้หลักร้อย หลักร้อยบนครับ บวกกับ หลักสิบครั้งที่หนึ่ง บวกด้วย หลักร้อย ครั้งที่สาม แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่สามอีกหนึ่งครั้งนะครับ ดูกันนะครับร้อยบนนะครับ ร้อยบนก็คือ คือแปด บวกด้วยหลักสิบนะครับครั้งที่หนึ่ง ก็คือเก้า บวกด้วยหลักร้อยนะครับครั้งที่สาม ได้หนึ่งนะครับ บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่สามอีกหนึ่งครั้งก็ได้หนึ่ง ผลบวกรวมกันนะครับได้สิบเก้านะครับ เลขท้ายนะครับก็คือเก้า สูตรของเก้าครั้งที่สาม ชุดที่สามนะครับ ก็เท่ากับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หก แปด ทำการชนชุดกันนะครับรอบที่หนึ่งนะครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า รอบที่สองได้สอง สี่ ห้า หก แปด เก้า สอง สี่ ห้า หก แปด เก้า รอบที่สามนะครับได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หก แปด เหมือนเดิมนะครับทำการชนชุดกันนะครับหาเลขเด่นนะครับ หนึ่ง หนึ่งไม่มานะครับ สามไม่มาครับ เจ็ดอ่าห้าไม่มาเจ็ดก็ไม่มานะครับ แปด แปดมานะครับ ได้นะครับหนึ่งตัวครับเก้า เก้าก็มานะครับ ก็หลักหน่วยนะครับได้ทั้งหมดสองตัวนะครับก็คือแปด กับเก้านะครับเป็นการคำนวณนะครับงวดวันที่สิบหกนะครับตุลานะครับหกสามนะครับ หลักหน่วยคือแปดกับเก้านะครับหลักสิบก็คือเจ็ดนะครับ ลองดูนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับเจอกันคลิปต่อไปครับ